กราบสวัสดีครับผมเต้ Bettafishkorat นะครับ อี พี นี้ก็มาย้ายลูกปลากัน นี่ ขัน กระมังเตรียมไว้ฮะ สวิงไม่ต้องใช้ นะฮะ ลูกปลาคอกนี้สิบ สิบ สิบสองวันนะประมาณนี้ฮะ มันเยอะเกินฮะ คือ ถ้าอยู่ในกระมังแปดสิบนี่ ร่วงแน่ ค่อยๆตักนะฮะ ใช้วิธีตัก ตักเอา ไม่ให้ปลามันช้ำฮะ ตักไปเรื่อยๆครับ จนหมด นะฮะ แบบนี้ปลามันจะไม่ลอยจาก จากน้ำด้วยไง แล้วมันจะทำให้ ปลาไม่น็อกอากาศไม่น็อกน้ำอะไรเงี้ย เห็นไหม ขี้ฝุ่นฟุ้งเลย พอขี้ฝุ่นเริ่มฟุ้งปุ๊บ เราตัก ตักนะ เราก็เท ทำให้ดูครับ ค่อยๆทำ ใจเย็นๆ ทำไปเรื่อยๆ เทน้ำออก เนี่ย เลี้ยงปลาไว้ นี่ ประมาณนี้ฮะ เททิ้ง ทำไป ตักไป เทไป นานหน่อย แต่ว่าปลาไม่ช้ำครับ เราไปย้ายที่ให้กระมังมันใหญ่กว่านี้ ค่อยๆไป เดี๋ยวก็หมดครับ นี่ ตักสุดท้าย เต็มเครื่อง ไปทั้งขี้ปลาทั้งเศษอาหารไปให้หมด ดอกสุดท้ายเต็มเครื่อง ไป ย้าย นี่ฮะ เราเอามาแช่ไว้ใน อ่างที่เตรียมไว้เนาะ แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมง เพื่อให้ปลามันปรับอุณหภูมิเนาะ ก่อนเท แช่ไว้ก่อน นี่ แล้วก็ ค่อยๆเทฮะ ไม่ต้องรีบ ดู เยอะมาก ค่อยๆเท ไป อีหนู ออกไป แบกว่าย ในมหาสมุทร มันเยอะมากฮะ เห็นไหม ดูสิ ถ้าเผื่อไว้บ่อนั้นน่ะ เดี๋ยวร่วง ออกไม่พอ น้ำเน่าเร็วอีก ต้องย้ายฮะ แล้วจะมีปลาแกน นี่ มาดู โอ้โห สำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ มาบอกเล็กๆน้อยๆเทคนิค การย้ายปลาบางที มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ปลาแกนนะมันแออัดไป ปลาร่วงด้วยอาหารไม่ถึงอะไรเงี้ยตัวเล็กไม่ได้กินก็ตาย น้ำเสียเร็ว ออกซิเจนไม่พอ หลายอย่าง ย้ายเลยจบ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจผมนะครับ สวัสดีครับ